คำคมสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าเรารอจนกว่าจะพร้อม เราจะต้องรอไปตลอดชีวิต ถึงจะไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเรา แต่เราจงเชื่อมั่นในตัวเราเอง เมื่อต้นทุนของเรามีน้อย ก็ค่อยค่อยพยายามต่อไป อย่าอายที่คุณต้องดิ้นรน เพื่อสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต โอกาสเกิดขึ้นเองไม่ได้ แต่คุณต่างหากที่สร้างมันขึ้นมาได้ เชื่อเถอะว่าคุณทำได้ คุณมาเกินครึ่งทางแล้ว ความสำเร็จเกิดจากความพยายามเล็กน้อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน ทำอะไรที่เราไม่ถนัดซ้ำๆ เดี๋ยวทุกอย่างจะง่ายและชินไปเอง อย่าพึ่งสิ้นหวัง มันยังมีทางแก้ อย่าพึ่งท้อแท้ ถ้ายังไปไม่สุดทาง ชีวิตก็เหมือนพืชผล ต้องดิ้นรนถึงจะประสบความสำเร็จ มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง มองไปข้างหลังอย่างมีบทเรียน ไม่ต้องคิดจะบิน แค่เดินบนดินแล้วไม่ล้มก็พอ อาจมีเรื่องให้ท้อแท้ แต่จะไม่อ่อนแอให้ใครเห็น เพ้อฝันมันไม่มีอยู่จริง ลงมือทำสักวันคงได้มา ความหวังคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อได้ ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องราวสมหวังหรือผิดหวัง ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง แค่ได้รู้ว่าทำเพื่อใคร เหนื่อยแค่ไหนใจก็สู้ ชีวิตก็เหมือนนาฬิกา ที่เกิดมาเพื่อเดินไปข้างหน้าเสมอ เผื่อใจไว้บ้าง ท้องฟ้าไม่ได้สวยทุกวัน โลกมันกลม สังคมมันเหลี่ยม ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน